อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้าวันนี้ก็พาพี่น้องมาหาข้าวโพดหน่อยเนาะ
ครับผมคือเก่าแล้วครับข้าวโพดเฮาที่เหลือนี่แหล้วเนาะ
แม่นจ้าแล้วจ้าพี่น้องไปหาน้ำกันเลยจ้าไปฟังเสียงโปะโปะน้ำกันจ้า
ครับ ครับผมช่วงนี้ก็เขาให้เขาสวนสะก่อนเนาะแม่ป้ามี่
แม่นจ้ะ
ก็ซอยแม่เผาๆมือน้ำครับทำงาน
นะ
แก้วอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันเต็มแห้งเนาะเหลือสี่หาในเนาะ
จ้า
แต่ว่าใส่ได้อยู่แล้วครับ ก็ต่างซอยแม่ไปนํครับ ถือว่าพักผ่อนซิวๆครับพี่น้อง
พี่ ข้าวโพดนี่เฮาก็หักส่ง ลูกค้าในบ้านเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมเต็มเบิดแล้วครับ มื้อนี้ก็เบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
คาดว่า
แต่ว่ามันแก้วเฮานี่ดกเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
อือ จักหยังจ้ะ ตาหนึ่งข้าวเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs> นานแล้วแนวปลูกไว้ <laughs> โอ้ยตัวนี้งามอยู่แม่ป้า เราบ่ทันอยู่ปานใดได้อันหนึ่งบ่
เล่น พอกันยังพอกันอยู่ให้อยู่สวนคือเก่าน่ะอ้ายเนาะ
ครับผม อาทิตย์หน้านี่ก็ มีงานเนาะ
แม่นจ้ะ
งานอบตครับงานกีฬา เขารวม
เขาก็เข้าร่วมจ้ะ
กีฬานำเพิ่นอยู่ครับปีนี้เนาะ
จ้ะ เต็มเข่งเขาจังสิมานับหน่อยเนาะ
ครับผม
มาจะสิเหลือกฮักคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาไปตัวเก
ปีหน้าเดี๋ยวซื้อสายน้ำให้เพิ่น บ่ท่าทั่วถึงดีกว่ากันเนาะ
แม่นจ้ะ
ใช้มือหดเด้อครับ
น้ำบ่หอดเนาะ
ครับ
โทนอายลูกโทน
ลูกโทนงามอยู่ลูกโทน
คนน่ะ อืม อ่ะไม่สอกนี่ ยิงเขียขาเลยปะ
ยิ้มแขวขาเลย
เจ๊ อุ้ย มีหนองอยู่ได้นี่
นี่ได้บ่
ได้เบิดจ้ะ ได้เบิดสาย พักนี่ ไงแห้ง อ๋อถึงสองสิเต็มเลย
ได้บ่
ได้อยู่จ้ะ
ได้ทั้งสองเนาะ
เหลือทั้งสองจ้ะ บ่แบกดอกมื้อนี้
<laughs>
อ้าว เต็มเข่งเลย ถ้าก็ฮักจักมือเลยละ
มันสามมื้อแล้วบ่
แม่นจ้ะสามกับมือนี้เนาะ
ปีแล้วก็หักไปกินแหน่
พี่น้องสิบ่เห็นเด้ <laughs> อืมเบิ่งเลยจ้ะ
อู้ย ตัวนี้ใหญ่คักอยู่
อุ้ยเนาะ เห็นเลยจ้ะพี่น้อง
ได้อีกบ่
อืม มันหักม่วน จักสิเอาทางไหนบานนี่ <laughs> เอ้ยฝักนี่กินสองคนจ้ะ ถ้ากินสองคนก็สิไข่แต่ผู้ใดทั้งเหงาแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แซ่บเบิดล่ะ
เอ้ย มาแน่จ้ะพี่น้องเห็นไหม โอ้ยลูกโทษอ้าย โอ้พอโทษตัวนี้มีหนองอยู่เนาะ
โทษล่ะ
มานี่สาม ปลูกสามต้นได้สามต้น
นี่ ได้บ่
ได้อยู่จ้ะ นะเอาสอง ฟักนี่แหละไปเทอ้าย เข่งที่สามห่อจ้ะ
แก่ไว้เนาะข้าวโพดเนาะ
เงินจ้ะ
<laughs> ซุ่มปลาไว้แน่ซุ่มบ่ทันเห็นแน่ครับพี่น้อง ประมาณ เกือบร้อยเนาะ
จ้ะ
สามสามกระตานี่ครับ คือว่าลอยบ่ ลอยบ่แม่ปะแม่
ลอยอยู่ดอก คิดว่านะ <laughs> เพราะว่าเข่งนี่จะได้ประมาณสามสิบฝักจ้ะ
ครับผม
ใส่ทางได้ผู้ใดเห็นฮักกะ จ้องหน่อยหนึง
<laughs> ครับผม ได้สอง
หาสองจ้ะ มาแต่เสากับบ่หอจ้ะ บ้านเฮาฝนบ่ทันตกหลายเนาะ
มันตกพอเถื่ออยู่พี่น้อง
อืม อืม เห็นไหม แกะเพิ่งอีกนะ
ทางปลายๆเพิ่นบ่ทันเต็มดีแนว
จ้ะแต่ว่าบางเจ้าเพิ่นก็มักแน่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
หอมดีจ้ะ
เนาะ
โทนจ้ะติดโทน สองฝัก อูน <laughs> นี่อ้ายพักนะ ตัวได้เฮาหักแล้วเฮาก็สิตัดออกก็สิเป็นสีโล่งๆเนาะ
แม่นครับ
เห็นไหม
นี่ทั้งหลังทั้งข้าง ได้เบิดเด้อ ได้บ่
ได้จ้ะ
ตะเวนกำลังโผล่ครับ พอดีบ่ฮ้อนครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
<laughs> เริ่มโล่งเลยได้ครับ หลังจากนี้ก็สิเบิดเบิดมื้อนี้ละเนาะเหลือก็เหลือบ่หลายดอก
ได้สี่เข่งเลยเนาะ
ครับผม
สี่กระตาแล้วจ้ะ แบบนี้ อันนี้ได้สองฟักจ้ะ สามสามตัวนั้นนี่เอาฟักหนึ่งเนาะ
ครับผม
ฟักนี่ก็ได้ ฟักนี่จ้ะสิได้แต่ฟักนี่จ้ะฟักนี่เพิ่นยัง ขาวอยู่เนาะ
ครับผม
ยังมาทันยุบแห้งจ้ะ
ได้บ่เอาเลยกันได้ ตัวนี้ก็ได้สองบ่
ยังจ้ะ โอ้ได้เบิด <laughs>
สิเก็บ ต้นเก็บลำเพิ่นนำครับ ให้แป้นเพื่อสิได้ฮู้ว่าตัวใดหักแล้วตัวใดบ่ทันได้หักเนาะ
แม่นจ้า
ที่เหลือนี่ก็เป็นส่วนหน่อยแหละครับบัดนี้ ครับผมที่เหลือก็สิเป็นการจัดการลำเนาะ
จ้า
แล้วก็มีลุยครับ ที่นาสิเพิ่มพื้นที่ดอกครับ <laughs> เหลือก็ประมาณร้อยฟักนี่ละเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัดออกเบิดแล้ว ว่าเราตัดต่อเนื่องกันเลยครับ ก็สิปล่อยไว้แล้วเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
อีกจักสามสี่มื้อพุ่นละครับ ครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงเนาะแม่ป้ามี่
จ้า
ครับผมหลังจากนี้ก็สิเช็คฟักเนาะว่าได้จักฟักครับ
จ้า
พอบ่พอก็ได้เท่านี้แล้วครับมื้อนี้เนาะเพิ่นบ่ถ่ายอีกจัก สามสี่มื้อพุ่นแล้วครับบัดนี้ แม่ป้ามีว่า อย่าเว้านำครับยามนับ <laughs> นะครับข้าวโพดเฮาผลงานโดยรวม ก็สวยอยู่ครับพี่น้อง นี่แตงกิ่งผมไปเลาะมาหั่น สุกเลยได้ครับนี่หอมเลย ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหักข้าวโพดคือเก่าครับ
มัน <laughs> มื้อนี้หักเอาสองร้อยฟักจ้ะพี่น้อง
<laughs> ครับผมก็ถือโอกาสซอยเวียกพ่อแม่นำเนาะ
แม่นจ้ะ มัน มันแก้วเฮา
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วจ้ะพี่น้องพี่น้องที่สั่งจองเข้ามาสั่งมาแม่ปามีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องปีหน้าจ้ะปีหน้าสิปลูกหลายกว่านี้จ้ะสิให้ปู่กับย่าเพิ่นปลูกหลายกว่านี้
อ่าผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับก็ประมาณสองร้อยฟักเนาะนับแล้วโมเมนต์ประมาณครับสองร้อยฟักพอดี
แม่นจ้ะ นับแล้วจ้ะข้าวโพดนี่แม่ปามีก็บ่ได้ส่งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ขายตามบ้านจ้ะพี่น้อง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า